ท่ามกลางวิกฤตธุรกิจต้องรอด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เปิดตัวกิจกรรมปรุงนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมระดับแนวหน้า DIProm Genius Transformation DGT พัฒนายกระดับขีดความสามารถผู้ประกอบการยุคใหม่ กิจกรรมปรุงนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมระดับแนวหน้าหรือ DIProm Genius Transformation DGT โดยกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จัดกิจกรรม DGT เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ พัฒนาและบ่มเพาะและสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ ซึ่งได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบ Visual และจัดกิจกรรมในรูปแบบ online มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมผ่านช่องทาง online กว่าร้อยกิจการ โดยได้รับเกียรติจาก ดร.อริยาพร อำนรรฆสรเดช ผู้อำนวยการกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ร่วมสนทนาในพิธีเปิดงาน